สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 12 ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะฮะเป็นรุ่น 312D Dog นะครับCATERPILLAR 312D Dog นะแน่นอนตัวนี้ก็เป็นตัว D เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็แน่นอนนะฮะพอขึ้นรหัสเป็นตัว D ปั๊บเนี่ยพวกยี่ห้อ CATERPILLAR เนี่ยนะฮะเขาก็จะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เล็กธรรมดาเนี่ยมาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะแน่นอนการทำงานของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็อัตราการกินน้ำมันของเขานะครับก็จะประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่เคยลองขับนะแนะนำนะครับว่าให้มาลองได้เลยนะฮะเร็วแรงติดใจแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะตัวนี้นะฮะเขาก็จะมาพร้อมกับสเปคที่ค่อนข้างพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดที่มาพร้อมกับสเปค arm พิเศษนั่นเองนะครับ ช่วง arm ของเขาเนี่ยจะยาวกว่า arm ปกติเนี่ยขึ้นมาอีกประมาณ 30-40 เซนเลยนั่นเองนะครับจะเป็นสเปค arm พิเศษนะฮะตามชื่อต้นคลิปที่ผมได้เขียนบอกเอาไว้เลยนั่นเองนะครับเป็นสเปค arm พิเศษนะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น rare item อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าเจ้าพวก arm พิเศษแบบนี้เนี่ยนานๆมันจะมีหลุดมาสักตัวหนึ่งนะฮะอย่างเช่น100คันเนี่ยเขาจะผลิตมาสักคันหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะก็ถือได้ว่าเป็น rare item อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ต้องการความยาวของช่วงแขนนะฮะหน้างานที่ลึกกว่าพวกรถแมคโคร 12 ตันทั่วไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเขามาพร้อมกับตัวใบ track นะฮะที่เป็นสเปคใบ track ยาวพิเศษแบบนี้ด้วยนะครับเป็นใบ track ใหญ่พิเศษนะครบเลยนะฮะ arm พิเศษแล้วก็ track ใหญ่พิเศษนะฮะเอาไปเนี่ยโคตรคุ้มนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ใบ track เนี่ยก็เป็นใบ track เดิมๆจากญี่ปุ่นด้วยนะที่ร้านไม่ได้เอามาเปลี่ยนใหม่ทีหลังนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นเหล็กญี่ปุ่นทุกอย่างของญี่ปุ่นหมดนะฮะแน่นอนความเหนียวความทนทานความแข็งแรงของตัวเนื้อเหล็กเนี่ยแข็งแรงแน่นอนนะครับนี่นะฮะ 312D นะฮะช่วง boom arm นี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะเป็นเนื้อเหล็กเดิมๆหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามตรงไหนของตัวเนื้อเหล็กเลยนะฮะนี่นะครับสวยนะครับบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มนะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็แน่นอนนะฮะเขาจะมีตัว arm นะฮะไม่ใช่ arm ขออภัยมีตัวตะขอยกน้ำหนักตัวนี้นะครับติดมาให้ทุกคันเลยนั่นเองนะครับถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีติดมาให้ทุกคันเลยนะนี่นะฮะก็เป็นข้อดีของรถญี่ปุ่นนะฮะก็จะใส่ใจลูกค้าทุกระดับเลยจริงๆนะฮะเพราะว่าหน้างานของเราเนี่ยจะมีการยกของนะครับเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะญี่ปุ่นเขาเลยติดตะขอเนี่ยมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะก็ออกแบบมาดีมากๆนะครับ นี่นะฮะ boom arm อีกฝั่งหนึ่งสวยนะรอยร้าวรอยดาวไม่มีเช่นกันนะครับ นี่นะฮะช่วงล่างก็สวยหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ไม่ผุเลยนะครับรอยสนิมนี่ก็แทบจะไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับถือว่าสวยมากๆนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ด้านข้างก็แน่นอนจะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับเพื่อเราแบบมีกระบอกจระบีนะฮะหรือว่าอะไหล่เล็บบุ้งกี่สำรองเนี่ยก็สามารถมาใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะในส่วนของแผงนะฮะตัวแพ control แล้วก็ตัวมอเตอร์สวิงเนี่ยก็มาแห้งสวยดีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกชุดสายไฮดรอลิกหรือว่า O-ring หัวปั๊มเนี่ยนะครับแห้งกริบเลยนะฮะไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาให้เราเห็นเลยนะครับก็ถือว่าสวยมากๆนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้ก็แน่นอนนะฮะตามสไตล์รถขุดขนาด 12 ตันนะเขาก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามที่เขาเขียนไว้ตรงฝาเครื่องเลยจะเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar C 4.2 นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะเนี่ยนะครับพวกแผงกันความร้อนเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับเครื่องก็สวยนะและก็ที่สำคัญเลยเสียงเครื่องยนต์การทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่น แล้วก็ถือว่าค่อนข้างเงียบดีมากๆนะตามสไตล์รุ่นใหม่ตามสไตล์เครื่อง common rail เลยนะฮะพวกนี้เนี่ยจะทำงานได้เงียบกว่าเครื่องยนต์รุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับนี่นะฮะก็เป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะครับ นี่นะฮะสวยนะครับหลังคาถือว่าสภาพดีมากนะครับเนี่ยนะฮะด้านหลังบูมนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะ โอเค นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวถัดมานะฮะในส่วนของด้านข้างของเขาเนี่ยนี่นะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะมีเลโก้โลโก้นะครับไม่ใช่เลโก้โลโก้ CAT นะครับตีตาแบบนี้เลยแล้วก็เป็นชื่อรุ่น 312D บ่งบอกชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูปั๊มไฮดรอลิกกันหน่อยนะครับนี่นะครับ ก็บอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยสวยไม่แพ้ภายนอกเลยนะครับเนี่ยนะฮะแห้งกริบเช่นกันนะสายไฮดรอลิกนี่เนียนมากนะลูกค้าเนี่ยนะครับ แห้งเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะให้ดูตรงพื้นเลยนะครับแห้งหมดนะครับ เนี่ยนะฮะซีนอยนะครับแห้งหมดเลยนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับปั๊มสวยมากนะครับคันนี้นะ นี่นะฮะ หล่อจริงๆนะครับคันนี้นะครับ บึกบึนมากๆนะฮะเนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปลุยงานหินงานหนักๆนะต้องมีสักตัวนะครับเจ้าตัว CAT แบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะ สวยนะเฟรมนี่โอ้โหกริบเลยนะฮะ สนิมไม่มีไม่ผุเลยนะตัวนี้นะครับไม่รู้เขาเอาไปใช้งานที่ไหนนะฮะสภาพมาสวยจริงๆนะครับคันนี้นะครับ เนี่ยนะฮะแผงหม้อน้ำนะฮะกรองอากาศนะครับแบตเตอรี่ก็จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับเวลาเปิดสวิตช์ก็เปิดฝั่งเดียวได้เลยนะเนี่ยนะฮะ สภาพแผงหม้อน้ำก็ถือว่าสวยมากนะครับแล้วก็ตามสไตล์เครื่องจักรของ Caterpillar เลยเขาจะมีตัวสวิตช์นะครับเปิดปิดแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะเพื่อในกรณีที่แบบว่าเราหยุดงานหลายวันนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้นะเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเรานะฮะกันแบตของเรารั่วไหลนั่นเองนะครับนี่ก็ดีมากๆนะครับ หล่อนะครับ เนี่ยนะครับมีตัววางรองเท้ามาให้ด้วยนะครับเป็นแท่นเหยียบแล้วก็เป็นตัววางรองเท้าไปในตัวได้เลยนะฮะก็ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะฮะถือว่าหน้างานเจ้าของเก่าเนี่ยถือว่าค่อนข้างรักรถมากๆเลยนะคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ ชึบ นี่นะฮะสภาพภายในก็โอ้โหเนียนกริบนะครับนี่นะฮะ สวยมากนะเบาะนี่โอ้โหพลาสติกนี่ยังไม่ขาดเลยนะลูกค้าครับ เนี่ยนะฮะด้านบนสวยนะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ โอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ ชึบ นี่หน้าจอก็แน่นอนเป็นหน้าจอสีแบบใหม่แบบนี้แล้วนะฮะสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ภาษาไทยเนี่ยหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีมาให้เลือกด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาที่ลูกค้ามาลองเนี่ยจะได้ลองกันง่ายๆนะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับมาเดี๋ยวมาลองขับคร่าวๆกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนเทสปั๊มนะครับ เนี่ยนะก็กดตัวลอยได้นิ่มๆนะเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นรอบต่ำสุดนะครับ เช่นเคยนะฮะเนี่ยนะฮะก็กดตัวลอยได้นิ่มๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวลองสวิงซ้ายขวาให้ดูนะครับ นี่นะฮะแรงนะครับอันนี้นี่มันจะไปไวกว่ามือผมแล้วนะลูกค้าครับ <laughs> นี่ฮะก็ถือว่านิ่มดีมากๆนะฮะเนี่ยนะครับ จังหวะกวักเขาออกอันนี้แค่รอบต่ำสุดนะลูกค้าครับลองจินตนาการว่าเขาเป็นรอบสูงที่แบบว่าเราใช้งานกันปกติเนี่ยเขาจะไวขนาดไหนนะครับเนี่ยนะฮะ เดินหน้านะครับปื๊ดโหเสียวเสียวไอตัวบูมยาวนี่ชนกันมากเลยนะครับ นี่ครับ บิดซ้ายขวานะครับ ก็ถือว่าตัวเดินนี่สู้แรงดีมากๆเลยนะครับบิดแบบตัวเดียวก็ไปได้สบายๆเลยนะฮะเนี่ยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลอง test คร่าวๆนะในส่วนของปั๊มตัวเดินปั๊มไฮดรอลิกนะก็มาแรงพร้อมลุยงานได้เลยนะแล้วก็สภาพภายในเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะหรือว่าชื่นชอบเนี่ยเจ้าตัว CATERPILLAR นะฮะ 312 D-Dog คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูเพื่อใช้ในการพิจารณากับทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ตรงนี้กับเจ้าตัว CATERPILLAR 312 D-Dog คันนี้นะฮะบอกได้เลยว่ามาสวยแรงพร้อมใช้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะก็ลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ